แทน
อะไร
ไม่ได้ถ่ายรูป
เวน ไอ้นี่ โห ไอ้นี่
กินสักคำนึงกินสักคำนึง
แล้วก็แอบถ่ายตอนเนี้ย แหม
พอ สวัสดีครับวันนี้วัน อาทิตย์ที่ 27 ตุลาคมนะฮะแต่คลิปไอ้แทนเมื่อกี้มันตั้งแต่วันที่ 12 ตุลาคมแล้วนะฮะพอดีวันนั้น มันเป็นวันหยุดยาว3 วันนะฮะไอ้แทนมันมานครปฐมมาหาญาติพอดีมันก็เลยแวะมากินก๋วยเตี๋ยวนะฮะพาแฟนมันมาด้วยนะฮะนั่นแหละไอ้แทนมีแฟนแล้วนะฮะก็นั่นแหละก็พามากินก๋วยเตี๋ยวมันก็เลยแวะมาแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ออกแล้วกลับไปนะฮะแต่นั่นแหละฮะก็แต่ว่าวันนั้นคือกูลืมกูจะถ่าย vlog แล้วกูแบบกูจะถ่ายแบบปิดเปิดคลิปปิดคลิปแต่กูลืมถ่ายปิดคลิปไงกูเลยเอามาใส่ตอนนี้แม่งเลยนะเพราะว่า กูไม่ได้ถ่าย vlog มาหลายวันมากเลยนะฮะตั้งแต่ตอนช่วง ที่หลังจากที่กูไปจุฬากูไม่ได้ถ่ายเหี้ยอะไรเลยนะเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ ผ่านเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะเพราะมันไม่มีเหี้ยอะไรนะทำงานไปเรื่อยๆนะฮะก็ทำงานทำงานทำงานมันก็แล้วก็มันก็ไม่มีอะไรให้ถ่ายนะก็เลยไม่ได้ถ่ายเพราะไม่มีอะไรนะแต่นั่นแหละฮะก็เป็นเหตุผลเดิมเหตุผล ทุกครั้งที่ผมพูดเวลาผมไม่ได้ถ่ายยาวๆนะมันเป็นเพราะกูไม่มีอะไรถ่ายนะนั่นแหละ แล้วนอกจากนั้นมันเป็นเพราะว่ากู เมื่อเดือนที่แล้วอะ จำได้ใช่ไหมว่าผมไม่สบายนะฮะไอ้เหี้ยเดือนนี้จู่ๆแม่งก็ไม่สบายอีกแล้วนะไม่แล้วแม่งเป็นแบบเดิมเลยนะไอ้เหี้ยแม่งมีไอมีน้ำมูกแม่งมีอะไรแม่งแถมเป็นนานเหมือนเดือนที่แล้วเลยนะฮะไม่รู้ว่าแบบมันเป็นหวัดข่าวเดิมแล้วแบบกลับมารอบสองเดลิเวนอะไรหรือว่าแบบกูไปติดหวัดชนิดเดิมมาจากที่ไหนอีกรอบหนึ่ง2 เดือนติดหรือเปล่านะฮะไอ้เหี้ยขอให้เดือนหน้าไม่ต้องมาอีกนะเพราะแม่งนานรำคาญนะฮะมันไม่ได้อะไรหรอกมันรำคาญคอเหี้ย นี่มันยังไม่หายสนิทนะเนี่ยแต่ว่าก็นี่ก็พอดีแล้วแหละนะฮะไม่ไอนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตอนผมไม่สบายอยู่ถ้าเกิดผมถ่ายพูดแบบนี้กูว่ากูไอเป็น 5-6 รอบอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละตอนนี้ยังไม่ได้ไอนะฮะก็เดี๋ยววันนี้กูไม่ได้ไอเลยนี่ก็ดีแล้วนะฮะยกเว้นเวลาเดินไปข้างหลังครัวแล้วแม่ทำผัดกะเพราอยู่อันนั้นไม่อันนั้นจะสบายไม่สบายกูก็ไอแล้วกูก็จามนะว่ากะเพรานะฮะนั่นแหละฮะ แต่นั่นแหละฮะ นี่วันนี้กูเริ่มกลับมาตัดต่อ vlog แล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวนี่ก็เริ่มอัพแล้วเพราะว่า เพราะว่ากูค้างไว้กู vlog กูมันค้างไว้ตั้งตอนนั้นกูค้างไว้ตั้งแต่วันที่อะไรอะ วันที่29 ตุลาคมนะฮะวันนี้วันที่27 ตุลาคมนะฮะ vlog กูตอนนี้กูช้าไปเกือบจะปีนึงแล้วนะกูไม่ยอมให้มันถึงปีนึงนะก็เลยตัดต่อไปนะฮะอัพไปเลยนะฮะรีบๆทำมันจะได้มาถึงนี่สักทียังไงปีนี้กูไม่ได้ถ่ายเยอะเท่าปีที่แล้วนะปีที่แล้วกูถ่ายทุกวันไงแต่ว่าปีนี้กูไม่ได้ถ่ายทุกวันนะฮะก็ ปีนี้น่าจะตัดต่อได้ง่ายกว่าแต่จริงๆปีนี้มันมี vlog ยาวๆอยู่ไงแต่ก็เดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วไอ้เหี้ยกูถ้ามี vlog ที่ยาวยาวชิบหายอยู่นะฮะอย่างเช่นวันที่กูเดินไปองค์พระไปงานองค์พระหรือไม่ก็วันที่กูถ่ายอยู่หลังรถไอ้แทนที่ไป เซ็นทรัลศาลายานั่งรถกลับมาแล้วกูถ่ายทั้งนั้นเลยอันนั้นก็ยาวนะฮะก็น่าใช้เวลาหน่อยแต่ว่าก็ตัดไปนะกูจะได้กลับมาถึงปัจจุบันนาทีนะเพราะกูยังอยู่ในอดีตอยู่ตลอดกาลมันก็ไม่ได้นะฮะต้องกลับมานะฮะเพราะ vlog พวกนี้ <laughs> มันจะแปลกๆไงถ้าเกิด มันมีคนดูไงแต่มันมีคนดูอยู่นะกูไม่รู้ว่าเขาพวกท่านมายังไงกันนะฮะสนใจผมหรือไง <laughs> มันผม แต่นั่นแหละฮะก็ เดี๋ยวรีบๆตัดต่อนะกูก็พูดแบบนี้ทุกทีอะเดี๋ยวแม่งกูตัดไปไหนเดี๋ยวกูก็ขี้เกียจอีกแล้วมันก็ค้างแล้วมันก็หยุดค้างอีกไอ้เหี้ยผมว่าจะไม่เป็นแบบนั้นอีกแต่ว่ากูจะหวังได้ไงเพราะกูรู้ตัวกูดีว่ากูเป็นยังไงนะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะปีไหนถึงจะออกนะฮะ แต่ <laughs> นั่นแหละฮะ นี่เดี๋ยวกูจะนอนแล้วก็ดูออกแล้วกูจะนอนนะก็ ไปนอนแล้วนะฮะพรุ่งนี้ก็ยังต้องทำงานอีกต่อไปนะฮะก็ ใช่นี่ช่วงนี้มันลูกค้าเยอะนะเพราะว่านักศึกษามันเยอะมากันเยอะไงเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงสอบปลายภาคของเทอมหนึ่งของม.ศิลปากรนะนักศึกษาเขาก็มาสอบกันนะฮะก็ให้เขาสอบไปนะสอบเสร็จก็มารับประทานก๋วยเตี๋ยวรับประทานข้าวกะเพราหมูเทียมข้าวผัดใบโหระพาฝีมือแม่ฝีมือลุงโจกินรับประทานไปจะทำให้ความเครียดจากความสอบหายไปนะแม้จะทำได้หรือทำไม่ได้มึงกินข้าวอร่อยๆไปเดี๋ยวมันก็ลืมนะฮะแล้วเดี๋ยวเอาไว้วันคะแนนออกวันเกรดออกมึงค่อยไปเครียดอีกทีนะฮะ <laughs> เอ้ยนั่นแหละเฮียเดี๋ยวกูนอนแล้วก็ถ้าไงก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับอ๋อ